สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel ครับวันนี้อยู่กับเกม Summoners War Chronicle กันต่อนะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยเรามาอยู่กันที่ field ด้านนอกบ้างเพราะว่าหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ การ soul link ตัวละคร บางคนงงทันทีเลยพี่ soul link คืออะไรสำหรับการ soul link ตัวละครนะครับก็คือการควบคุมตัวละครด้วยตนเองนั่นเองเวลาคุณใช้ soul link เนี่ยคุณจะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่อันนี้แหละเราเรียกว่า soul link ซึ่งการลิงก์ตัวละครใดๆก็ตามเนี่ย แล้วคุณใช้ให้มันอยู่ตรงช่องนี้เนี่ยคุณจะได้ใช้ control ตัวละครนั้นเป็นตัวละครหลักครับเช่นผมใช้พีทไฟ เวลาผมกดใช้ skill เนี่ยผมสามารถใช้ mana ในการจ่ายได้เช่นได้อมตะหรือกด heal ก็ตามถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวละครอื่นเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ skill ตัวนั้นเป็นตัวละครหลักได้เช่นเดียวกันเช่นผมเปลี่ยนเป็นพีทน้ำเนี่ย ไอตัวของจินน้ำเนี่ยจินน้ำก็จะเป็นตัวละครหลักของผมนะครับเอาล่ะแล้วตัวของ soul link ที่ว่าเนี่ย นอกจากที่มันใช้ mana ของตัวละครหลักแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างซึ่งวันนี้เราจะมาขยายความของคำว่าการควบคุมตัวละครหลักหรือ soul link นั่นเองนะครับว่ามันมีผลอะไรที่สำคัญ คุณเคยสังเกตไหมว่าบางครั้งเนี่ยตัวละครบางตัวละครเนี่ยเมื่อ มันเป็นตัวละครแบบ5ดาวเนี่ยมันจะมี skill ที่เป็นหน้าตาเหมือนกับตัวเองโผล่ขึ้นมาอย่างเช่นจินไฟเนี่ย มันจะเป็นตัวของ skill Charm Voice เนี่ยแล้วก็จะเป็น Ultimate Charm Voice หรือตัวของจินน้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวของ Oasis Blessing แล้วก็เป็น Ultimate Oasis Blessing หรือจะเป็นตัวละครอื่นๆที่เป็น5ดาวทั้งหมดเลยเนี่ยแทบจะมี skill Ultimate ปลุกพลังหมดเลยก็คือมันจะเป็นท่าใหม่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นท่าใหม่ขึ้นมาเป็นท่า Ultimate ของมัน Ultimate Eternal Vow นะครับหรือจะเป็นตัวของ skill อย่าง Ultimate Triple Cut อย่างเงี้ยนะครับอันนี้จะเป็นตัวละคร5ดาวซึ่งอันนี้แหละเราจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันเกี่ยวข้องกับ Soul Link โดยตรงเลยคือการใช้ skill Soul Link โดยตรงเนี่ย มันหมายความว่าคุณจะสามารถใช้ skill ของตัวท่านี้ได้ ด้วยเงื่อนไขหนึ่งเลยก็คือคุณต้องเอาเป็นตัวละคร Soul Link เท่านั้นมันถึงจะใช้ Ultimate Oasis บางคนเนี่ยผมเห็นแบบว่าเฮ้ยพี่ผมเอาจินน้ำเข้ามาเนี่ยไม่เห็นมันจะ buff attack level 4เลย skill ผมก็ตันหมดแล้ว ไม่เห็นมันจะใช้ท่า Ultimate Oasis สักครั้งเลยซึ่งผมจะบอกเลยว่า เงื่อนไขในการใช้ skill นะครับคุณจะต้องใช้ skill Ultimate ตัวละครหลักเท่านั้นนะครับซึ่งอย่างเงี้ยก็คือตัวของลูกไฟทางขวาเนี่ยมือเนี่ยที่เป็นตัว R เนี่ยเห็นไหมครับมันจะไปในการส่องประกายของตัวละคร Ultimate ตัว skill นั้นๆอย่างตอนนี้ผมใช้ Soul Link เป็นตัวของจินน้ำมันก็จะเป็นการสว่างที่เป็นสัญลักษณ์รูปของตัว skill จินน้ำถ้าเกิดว่าผมสลับเป็นตัวของจินไฟนะครับตัวของ Ultimate ก็จะเป็น skill ของจินไฟแทนนะครับแปลว่า คุณต้องการ skill ไหน ก็อยู่ที่ว่าคุณใช้ skill Soul Link ตัวไหนเป็น skill หลักนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบให้คุณดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับก่อนจะไปทดสอบเนี่ยก็ต้องมาอ่าน skill กันก่อนเนาะ skill ของตัวจินน้ำนะครับ skill ที่เป็น skill ปกติจะเป็นการเพิ่ม Attack ระดับ2นะครับแล้วก็ทำการสร้างเกราะ 22.1% ของเลือดตัวเองให้กับพวกร่วมทีมทั้งหมดนะครับส่วน Ultimate เนี่ยจะเป็นตัวละครที่พับ Attack Level 4 ให้กับตนเอง แล้วก็สร้างเกราะถึง 73.8% ของเลือดตนเองทั้งหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองของจริงกันเลยสำหรับการใช้งานเนี่ยเวลาใช้สกิลเนี่ยก็คือมันจะ buff Attack Level 2 ให้เรา เห็นไหมครับว่าไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะไม่มีการใช้สกิล Attack Level 4 ให้เลยนะครับมันจะไม่ใช้ Attack Level 4 ให้เลยมันจะเป็น Attack Level 2 ทั้งหมด แล้วก็เสกเกราะทั้งหมดนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Ultimate Skill นะครับ คุณใช้ Ultimate Skill ตัวละครของ จินน้ำเนี่ยจะใช้สกิล Ultimate ของเธอตามมาด้วยอัตโนมัติเลยเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับผมจะทำการกดสกิล Ultimate ของตนเองนะครับด้วยการกด R นะครับแล้วคุณสังเกตว่า ตัวของจินน้ำเนี่ยจะใช้สกิลพร้อมกับผมด้วยนะครับปั๊บ เห็นไหมครับมาทำการไล่ก่อนครับแล้วก็ buff Attack Level 4 นั่นเองนี่แหละครับคือการใช้ Ultimate นะครับผม Ultimate ของทุกตัวละคร5ดาวเนี่ยคุณอยากได้ความสามารถตัวไหนคุณต้องเอาตัวละครนั้นมาเป็นตัวละคร soul link ครับหรือคุมมือเป็นตัวละครหลักที่ต้องใช้มานา ทีนี้เนี่ยคุณก็จะสามารถใช้ประสิทธิภาพของตัวละครบางตัวได้ดียิ่งขึ้นอย่างบางคนอย่างเงี้ย ชื่นชอบโจรสลัดน้ำมากๆเพราะว่าโจรสลัดน้ำเนี่ยมีความสามารถในการลด cooldown สกิลแต่ว่าการลด cooldown สกิลเนี่ยมันต้องเป็น Ultimate Skill เท่านั้นถึงจะลดได้เยอะเพราะถ้าเกิดไม่ได้เป็น Ultimate Skill เนี่ยแล้วคุณอัพไปเต็มเนี่ยมันก็ลดแค่9เท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นคุมมือเนี่ยมันจะเป็นแบบเพิ่มมหาศาลเลยถึงเลเวล3แล้วก็ลด cooldown สกิลให้ด้วยซึ่งในที่นี้เนี่ยเราต้องขอขยายความก่อนว่า สกิลตัวของ Soul Link เนี่ยมันไม่ได้ทับกับตัวละคร หลักนะครับดังนั้นนะความว่าคุณสามารถใช้ท่าทั้งสองท่าเนี่ย พร้อมกันได้เลย พร้อมกันได้เลยก็คือคุณสามารถใช้ทั้งตัวของ Ultimate Skill หลักแล้วก็กดสกิลซ้ำได้อีกโดยเดี๋ยวเราจะทำการเก็บเกรด Ultimate ให้เพื่อนๆดูสักครู่นะครับแล้วก็ ทำการให้เพื่อนๆดูเลยว่าเวลามันใช้ Ultimate อีกครั้งนึงเนี่ยแล้วเรากดใช้ท่าเดิมซ้ำลงไปเนี่ย มันก็จะซ้อนจาก Attack Level 4เนี่ยเป็น Attack Level 6ได้เลยซึ่งตัวละครของตัวจินน้ำเนี่ยมันเป็นหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนเนี่ย ชอบเอามาไว้ในการ burst damage มากๆแล้วก็นิยมเอามาใช้เป็นตัว Soul Link หลักเพราะว่า เวลามันใช้สกิลเนี่ย มันเร่งเกรด damage ให้พวกเราไงมันจะใช้ท่าหลักมันจะใช้ตัวละครหลักเราเนี่ยใช้ท่าไม้ตายได้บ่อยขึ้น แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่องอยู่แล้วทั้งการสร้างเกราะแล้วก็ทำการเพิ่ม damage ให้กับทีมอันนี้ก็เดี๋ยวรอ ultimate เต็มแป๊บหนึ่งเห็นไหมใกล้เต็มนะครับ ใกล้เต็มแล้วคุณสงสัยไหมว่าทำไมมันเต็มเร็ว ทำไมมันเต็มเร็วเคยสงสัยไหมคือตัวของ จินน้ำเนี่ยมันมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่ามันใช้สกิลเนี่ยมันจะเพิ่ม mana ให้กับเจ้าของด้วยแปลว่าผมเนี่ยก็จะใช้สกิลตัวหลักได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ passive ของตัวละครหลักเนี่ยจะบอกว่าในการใช้สกิลในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับที่จะแจกตัวของ Ultimate Skill เนี่ยจะเป็นตัวของสกิลนี้ซึ่งผมอัพเต็มแล้วในการใช้สกิล passive ของตัวเองเนี่ย ตีธรรมดาของตัวเองหรือการใช้ skill เนี่ยจะมีโอกาสที่ทำให้เราได้ ultimate เยอะขึ้นด้วยนะครับอ่ะเรามาลองอีกรอบหนึ่งรอบนี้เนี่ยจะเป็นการ ให้ดูนะครับว่ามันสามารถใช้ซ้อนกับตัวเองได้ โดยเราจะทำการ buff ให้คุณดูก่อนหนึ่งรอบนะครับ เหมือนเดิมนะครับเลเวล2นะครับ ซึ่งแปลว่าถ้าคุณใช้ Ultimate Skill เนี่ย มันจะสามารถใช้คู่กับตัวมันได้ครับอาจจะลองอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอตัวของ buff หมดก่อนนะครับผม buff หมดก่อนรอแป๊บหนึ่งอันนี้ buff มันจะนานนิดนึงเพราะว่าอัพ skill ไปเยอะแล้วอัพ skill ไปเต็มแล้วจินล่างผม skill เต็มนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ 2 ท่าพร้อมกันนะครับ โดยใช้ Ultimate ก่อนรอบนึงนะครับ ด้วยการกด R ที่ตัวละครหลักนะครับผม ป้าบแล้วคุณก็ใช้ skill ของตัวมันเองอีกรอบนึงครับ ป้าบตัวมันก็จะมีเกราะมหาศาลมากๆ แล้วก็มี Attack level 6ให้ด้วยแปลว่า คุณแทบไม่ต้องกลัวเรื่องการโดนตีหนักๆเลย แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นกับพวกตัวละครที่มัน buff ได้ซ้ำไปอีกเนี่ย ทั้งเกราะแล้วก็ทั้งตัวละครของคุณเนี่ยก็จะยิ่งแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวของ Soul Link เนี่ยก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวไหนเนี่ยคุณก็ลองไปนั่งไล่อ่าน skill ดูนะครับ เพราะว่ามันช่วยคุณเข้าใจตัวละคร 5 ดาวได้เยอะขึ้นมากๆ บางตัวละครเนี่ยคือคุณต้องเอามาเป็นตัวหลักเลยนะมันถึงจะเก่ง อย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างตัวอย่างแพนด้าไฟอย่างเงี้ยอ่ะแพนด้าไฟเนี่ยเป็นตัวละครที่บังคับว่าถ้าคุณอยากจะให้มันเก่งเนี่ยคุณต้องเอามาเป็นคุมตัวละครหลัก เพราะว่า skill หลักของมันเนี่ยคือ skill นี้ครับ เคมายเนี่ยมันจะทำการล้างเอฟเฟกต์ต่อเนื่องและเพิ่มต้านทานให้กับตนเองแล้วก็ฟื้นฟูต่อเนื่องให้กับตนเอง ซึ่งแปลว่าตัวมันเองเนี่ยก็คือติดสถานะยากแล้วก็ฟื้นฟู ค่อนข้างสูงในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอามาเป็นตัวละครหลัก soul link ไว้ เวลา ultimate ตัวละครหลักเต็มนะครับ มันจะเปลี่ยนจากการ buff ให้กับตนเองนะครับ ที่มีเพียงแค่ ล้าง damage ต้านทานแล้วก็ฟื้นฟูเนี่ยจะเพิ่มในส่วนของตัวภูมิคุ้มกันให้ด้วย แล้วก็ฟื้นฟูแรงขึ้นด้วย แล้วก็ปลดเอฟเฟกต์ต่อเนื่องให้ด้วยแปลว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดว่าเอาเล่นเป็นตัวหลักเนี่ยคือได้ความสามารถใหม่ เก่งเลยทีเดียวก็แล้วแต่เลยว่าคุณชอบตัวละครไหนบางคนแบบอาจจะไปแบบ ขอดูแบบตัวละครแบบอย่างอ่ะพวกตัว damage อย่าง ตัวอะไรดีเอาเป็นตัวอย่าง วาคิลี่แล้วกันวาคิลี่ไฟวาคิลี่ไฟเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ได้อัพอะไรเนี่ยมันก็จะชุบแค่เป้าเดียวถูกป่ะชุบแค่เป้าเดียวแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีในส่วนของตัว Ultimate Gauge เต็มนะครับมันก็จะทำการชุบอัตโนมัติเลย2ตัวทันทีโดยที่คุณไม่ต้องใช้มานาสูงถึง4หน่วยในการร่ายมันจะใช้ให้เลยแล้วก็ทำการเพิ่ม Attack ให้ด้วยเลเวล5อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการ Soul Link นะครับ ลองศึกษาเพิ่มเติมดูสำหรับผมเนี่ยทดสอบให้คุณดูแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับการใช้ skill Soul Link นะครับก็มีผลเยอะมากๆในตัวละคร5ดาวนะถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า